สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำโดนัทจิ๋วกันนะคะ เราแนะนำตัวอันนี้นาดาค่ะ นี่ชื่อโลครับ
ค่ะ
เราเลือกอุปกรณ์แรกก่อนค่ะ
เราใส่อะไรก่อนคะ
เราใส่น้ำตาลก่อนค่ะ
ใส่ไข่ก่อนค่ะ
เราใส่ไข่ก่อนค่ะนะคะ
ระวังหกนะคะ
เราตั้งนอน ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเทเลย
อือ ใส่ไข่ ใส่น้ำตาลเราใส่น้ำตาลค่ะ
แล้วก็ใส่นมสด
อ่า ใส่นมสด
ใส่เข้าไป
ค่อยๆเทค่อยๆเทค่อยๆเท
หมดเลย
จากนั้นมาตีให้เข้ากันนะคะ ช่วยกันตีค่ะ
นี่มันจะได้แล้วแหละ เดี๋ยวเจ๊ขอตีก่อน ที่เราเอาใส่ไปนะคะ เราทำสำเร็จแล้วค่ะ จากนั้นเราก็เอาน้ำมันมา ใส่นะคะ
ดีเปลืองโบนะ
ใส่ เราจะมาหยอดกันค่ะ
อ่า
โยพูดครับ
ครับ
เราจะมาหยอดกันนะคะ
คนเราคนละหลุมลูก ระวังร้อนนะ อ่า ต่อไป
จากนั้นเราก็ปิดเตานะคะ
ระวังนะคะ ร้อน
เราต้องปิดเตานะคะ
มือเท้าคางเรา มองที่เครื่องทำโดนัท
หอมมากเลยเดี๋ยวเราจะแอบดูแล้วนะคะว่ามันสุกหรือยัง
ดูดิ
มาค่อยๆฟูนะคะจะเสร็จแล้วค่ะ
โอ้ไหนไหนดูดูสิคะ
นี่
โอ้
นะคะร้านจิ๋วของเราเราขอไปกินก่อนนะคะสวัสดีค่ะใช้ช่องนางระดารีวิวค่ะมีหลายช่องนะคะเข้าไปดูได้ค่ะ
กินโดนัทเลยกินโดนัททำท่ากินโดนัทอร่อย
อันนี้มันไหม้อะ
กินเลย
ไหม้ รอ
ปากพองไอ้ผมก็ไม่บอกจริง
เอาอันเล็กๆก่อนดิเอาไปเลยอันนั้นของยูโรทำท่าอร่อยเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมด้วย
มันร้อนหรือเปล่าเดี๋ยวก็ปาก
ดากินเร็ว
มันไม่เล่นนะ
อาดาวเข้าปากก่อนเร็ว
ไอ้หมูปากพองไหม